สวัสดีค่ะสำหรับสาวๆนะคะ ที่อยากมีผิวหน้าขาวกระจ่างใสนะคะไร้ฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ริ้วรอยนะคะจะบอกว่าแอมเนี่ยเป็นคุณแม่ลูกสามแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะผิวดีมากๆนะคะ ดีกว่าตอนอายุสิบห้าอีกค่ะ เพราะว่าแอมใช้นี่เลยนะคะเซรั่มคิวนะคะเซรั่มสลายฝ้าหน้าใสนะคะลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ตัวนี้เนาะแอมจะใช้เช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ นี่เลยนะคะ คือเซรั่มเราเนี่ยเนื้อจะเข้มข้นมากๆนะคะ จะไม่เหมือนน้ำเปล่านะ เนี่ย ใช้ทาเลยนะคะ ฝ้าจะค่อยๆลอกนะคะ แล้วก็ริ้วรอยนะคะ จุดด่างดำเนี่ยก็จะค่อยๆจางลงนะคะ เนี่ยค่ะแอมทาเป็นประจำแล้วก็ใช้มาเข้าปีที่สี่แล้วนะคะ ตัวนี้พัฒนาสูตรมานานมากๆนะคะ ถึงสี่ปีเลยนะคะ สูตรนี้นะคะนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ นี่เลยนะคะ ใครสนใจนะคะสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ เรามีโปรโมชั่นนะคะ ห้าขวด หนึ่งพัน บาทนะคะ นี่เลยมีเด็กๆมากวนด้วยนะคะ เป็นลูกๆแอมเองนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ที่แอมใช้ แอมไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลยนะ แอมใช้มาหมดแล้วค่ะ เคาน์เตอร์แบรนด์หลักพันหลักหมื่นนะคะ แต่ไม่เห็นผลนะคะ มาจบที่เซรั่มคิวตัวนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย